สวัสดีครับผม วันนี้ก็ได้กล่องพัสดุมานะครับผม ยังไม่มีการแกะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะดูนะครับผม ว่าข้างในคืออะไรนะครับ นี่เลยครับผม กรีดเลยครับผม นี่ครับผม แกะแล้วนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับผม เป็นสมาร์ทวอทช์ครับผม กันกระแทกอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าข้างในสมบูรณ์ไหมครับ อุ้ย ขออนุญาตแกะนะครับผม นี่ครับผม ได้กล่องออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็มีซีลถุงพลาสติกด้วยนะครับ เอาเลย เอาเลย ซีลถุงพลาสติกอย่างดีครับผม อันนี้มีอะไรเนี่ย ชื่อสินค้า นาฬิกาข้อมือ สมาร์ทวอทช์นะครับผม เครื่องประกัน เครื่องประกันนะครับผม เรามาดูข้างในครับ โอ้ ครบนะครับ อันนี้คือคู่มือนะครับผม อันนี้เป็นตัวชาร์จนะครับ แล้วก็สายนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับ แล้วเราก็ติดกันรอยมาให้อย่างดีนะครับผม แล้วเราก็ค่อยมาเทสนะครับว่า โอเคไหม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับผม